อยู่บ้านอย่างไรในชีวิตวิถีใหม่ ล้างมือเสร็จแล้วก่อนเช็ดมือมองหาผ้าประจำตัว เพิ่มผ้าเช็ดมือตามจำนวนคนในบ้านของใครของมันไม่ปะปนกันลดเสี่ยงกระจายเชื้อ เสร็จธุระแล้วแต่เรื่องยังไม่จบ ปิดฝาก่อนกดชักโครกทุกครั้งกันเชื้อโรคฟุ้งกระจาย ล้างมือทุกครั้งต้องมีเพลงประจำ หาท่อนเพลงที่ชอบร้องระหว่างล้างมืออย่าให้น้อยกว่า ยี่สิบ วินาทีเพื่อให้ทุกจุดสัมผัสบนมือไม่เหลือเชื้อโรค ของมาถึงแล้วอยากรู้จังว่าของอะไรมา รับของทุกครั้งอย่าลืมล้างมือทันทีก่อนและหลังแกะกล่องนะ ใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำเช็ดโต๊ะก็พอละมั้ง แค่ผ้าชุบน้ำกำจัดเชื้อโรคไม่ได้ต้องใช้ผ้าชุบน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจานเช็ด รู้ไหมเปิดหน้าต่างลดเชื้อได้แต่ต้องมีเทคนิค เปิดหน้าต่างสองบานที่ตรงข้ามกันเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีที่สุดแต่ถ้ามีบานเดียวใช้พัดลมช่วยเป่าออกก็ได้ อากาศถ่ายเทเพิ่มอนามัยในครัวเรือน อยู่บ้านอุปกรณ์ก็ไม่มีจะออกกำลังกายได้อย่างไร ได้สิการทำความสะอาดบ้านหรือลุกขึ้นมาทำสวนเหมือนได้ออกกำลัง การทำสวน สี่สิบห้า นาทีเหมือนได้วิ่ง สองจุดสี่ กิโลเมตรในเวลา สิบห้า นาทีเลยนะ สิ่งแรกที่ควรทำเมื่อกลับมาถึงบ้าน รองเท้าอาจนำเชื้อโรคติดเข้ามาด้วยดังนั้นจึงควรเก็บไว้ที่ชั้นให้เป็นระเบียบ สัตว์เลี้ยงน่ารักใครก็อยากเล่นด้วย สัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นที่อยู่ของเชื้อโรคได้ล้างมือหลังสัมผัสสัตว์เลี้ยงทุกครั้ง เขียงและมีดทำอาหารใช้อันเดียวก็พอแล้วจริงหรือเปล่า เนื้อดิบอาจมีเชื้อโรคปะปนถ้าใช้เขียงและมีดร่วมกับอาหารปรุงสุกอาจเสี่ยงต่อการกระจายเชื้อ ไม้ถูพื้นใช้เสร็จแล้วทิ้งให้แห้งก็พอจริงหรือ อย่าให้ไม้ถูพื้นกลายเป็นตัวกลางกระจายเชื้อโรคเสียเองทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือผงซักฟอกก่อนตากแดดให้แห้งทุกครั้งหลังใช้งาน